น้ำลายหยดแล้ว
ทำอะไรเชฟ
ยู
เชฟทำอะไรเชฟ
ยู
อร่อยไหมเชฟ
ไม่ ไม่อยากเป็นลูกค้า
เป็นอยากเป็นลูกค้า
ไม่วินต้องเป็นพ่อค้าแหละดีแล้ว
เป็นเชฟไง
วินเป็นเชฟไง
โอ้ยา
ปั้นมังกรปั้นมังกร
ป้าไม่ต้องปั่น เดี๋ยวเองปั่นเอง
ปั้นมังกรปั้นมังกรนี่เป็นมังกรเป็นไงมังกร
เฮ้ยน้องปั้นจังมังกรกัน
ปั้นงูให้ได้กันเถอะ
ไปมัดหมูกัน
ปั้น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 
ปั้นงูหลอกป้าเดี๋ยวป้าโกงงู
ให้ปั้นหมูเลย
ปั้นมังกรนะมังกรมังกร
เป็นงูยังเป็นงูยัง
ทำไม
เอาหลอกป้าเอาหลอกป้า
ยัง
ปั้นคุกกี้ดิปั้นคุกกี้ดิ
ไม่ต้องปั้นกุกกี้ ปั้น
ปั้นงูหลอกป้า
ปั้นหมูป้า
ไหนงู
ได้ยัง
ได้ยังงู งูหรือจิ้งเหลนนะเนี่ย ไหนปั้น baby จระเข้ดิ
ไม่ได้
ปั้นได้ไหม baby จระเข้
ไม่
เอาไปติดทำไมอะ